ท่านใดที่เริ่มต้นหลังแรกเริ่มต้นโปรเจกต์แรก แล้วมีโครงการใหญ่ๆอยู่ใกล้ๆบ้างขอแสดงความยินดีด้วยครับเย้ นะครับอ่าทักทายกันหน่อยครับผมนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เพจโค้ชเดี่ยวสร้างบ้านให้ขายดีหนึ่งปีร้อยล้านนะครับพรุ่งนี้ข่าวดีโอนหลังแรกของเฟสหกเย้ ว้าวสุดยอดนะครับแล้วช่วงเย็นๆก็มีลูกค้าที่น่ารักแวะเวียนมาดู บ้านเรื่อยๆนี่ นะครับ เราเชื่ออย่างหมดใจว่าเราขายดีนะครับเชื่ออย่างหมดใจไปเลยว่าเราขายดีสวัสดีทักทายทุกคนนะครับเข้ามาแล้วขอหมายเลขหนึ่งหน่อยครับผมสวัสดีครับคุณลักษณะลักษณะนะครับน่าจะเป็นลักษณะใช่ใช่ใช่นะครับคุณพรศักดิ์สวัสดีนะครับเข้ามาแล้วขอหมายเลขหนึ่งนะครับ ใครที่เริ่มต้นหลังแรกเริ่มต้นเฟสแรกแล้วมีโครงการใหญ่ๆอยู่ในพื้นที่เราอยู่ใกล้ๆเราขอแสดงความยินดีด้วยเย้วันนี้เรามาคุยกันข้อดีเมื่อมีโครงการใหญ่ๆอยู่ในพื้นที่หรือว่าอยู่ใกล้ๆ ที่เราลงทุน ดีไหมครับ หลายๆคน คิดเยอะคิดมากกลัวกลัวว่าจะขายไม่ได้ต่างๆนานาโดยรวมคือ กลัวเขานั่นแหละ ผมบอกแล้วใช่ไหมยุคนี้มันเป็นยุคของการเปลี่ยนขั้ว ใช่ไหมครับมันเป็นยุคของการเปลี่ยนขั้วมันเป็นยุคของ ของพวกเราอ่ามันเป็นยุคของการสื่อสารรุ่นใหม่ของการตลาดแบบรุ่นใหม่ เมื่อก่อนในต่างพื้นที่ต่างอำเภอ นะครับต่างจังหวัด จะมีนายทุนมีเฒ่าแก่มีเฮียมีเจ๊ที่อยู่ในพื้นที่ไม่กี่คนไม่กี่เจ้า ซึ่งเขาได้จับจองน่านน้ำแล้ว และแล้วมันก็ทิ้งช่วง เข้าใจไหมครับมันทิ้งช่วงพอรุ่นลูกรุ่นหลานที่ต่อต่อกันมาก็มีมีความกระหายอยากอะไรแล้วมันทิ้งช่วงมันก็นิ่งยาวไป แล้วเขาก็ยัดเยียดปลูกฝังนะครับแล้วก็ส่งต่อข้อมูลมาโดยตลอดว่าอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจความมั่งคั่งความร่ำรวยต่างๆมันเป็นเรื่องยากมันเป็นเรื่องไกลเกินฝันไกลเกินเอื้อมไกลเกินตัว พวกคุณอย่าลินะพวกคุณอย่าลินะ นี่คือข้อมูลที่เราได้รับมาโดยตลอดครับ แต่ตอนนี้โลกเปลี่ยนครับ โลกเปลี่ยน อ่าเด็กสามขวบห้าขวบก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เห็นไหมเขารีวิวสินค้าหรืออ่ารีวิวของทำยูยูทง ยูทูบ กันเยอะแยะมากมาย ดังนั้นวันนี้เราก็เลยอยากที่จะมาเขาเรียกว่าแบ่งปันมุมมองดีๆให้กับทีมงานเรา ท่านใดที่เริ่มต้นหลังแรกเริ่มต้นโปรเจกต์แรกเริ่มต้นเฟสแรกแล้วมีโครงการใหญ่ๆ นะครับอยู่ในพื้นที่นะหรือว่าอยู่ใกล้ๆขอแสดงความยินดีด้วย เพราะ เราจะได้รับฟังข้อมูลดีๆในวันนี้นะครับและเป็นโอกาสดีๆที่เราได้เลือกไง โอเคไหมครับบางคนวิ่งนอกพื้นที่เดินทางโคตรไกลเลยเพื่อที่จะหนีเขา เพื่อที่จะหนีเขา นะครับ ชัดเจนไหมครับชัดเจนนะน่าจะชัดเจนนะ นะครับชัดเจนนะครับโอเคเดินทางต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับข้อดีเมื่อมีโครงการใหญ่ๆอยู่ใกล้ๆเราด้วยอยู่ในพื้นที่สำหรับมือใหม่เริ่มต้นสร้างบ้านขายข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง มันเป็นหลักฐานให้เราเห็นว่า นะครับมันเป็นหลักฐานให้เราเห็นว่าเขาขายดีหรือว่าขายไม่ดียังไง ถ้าว่ากันจริงๆอ่ะ มันเป็นหลักฐานตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่า เขาขายดีเขาขายได้ ยิ่งเขาลงทุนเยอะโครงการเขาใหญ่โปรเจกต์เขาใหญ่ เขายิ่งทำการตลาดมาอย่างดีสำรวจพื้นที่มาอย่างดีทำการประชาสัมพันธ์ต่างๆมาอย่างดี ก่อนที่เขาจะลงทุนเนี่ย ถ้าว่าจริงคือเขาสำรวจตลาดมาให้เราก่อนแล้ว โอเคไหมครับ อ่าแต่ว่าหลังจากที่เขาลงทุนเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะไปหาข้อมูล ทำตัวเป็นลูกค้า นะครับไปสืบเชิงลึกต่างๆได้ยิ่งดีเลย เราจะได้รู้ว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเขาคือใคร นะครับข้อหนึ่งมันเป็นหลักฐานให้เราเห็นว่าในพื้นที่ที่เราสนใจจะลงทุนหรือว่าในพื้นที่ที่เราได้เริ่มลงทุนไปแล้วเนี่ย มันขายดีขายไม่ดียังไง มันขายดีขายไม่ดียังไงและเราจงคิดไว้เสมอ นะครับทุกๆธุรกิจย่อมมีช่องว่างเสมอจำไว้ และเราจะแข่งขันในสิ่งที่เรา ชำนาญในสิ่งที่เราเด่นในสิ่งที่เราเก่ง อันไหนที่เราเสียเปรียบเราจะไม่แข่งขันไง เข้าใจไหม นะครับข้อหนึ่งเป็นหลักฐานเลยนะเพราะปกติเราจะต้องออกสำรวจตลาดอยู่แล้ว ออกดูที่ดินอยู่แล้วดูโครงการอื่นอยู่แล้วดูกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายอยู่แล้ว ถ้าเราไปดูเขานะครับแล้วเห็นว่าเขาขายดีมากๆนี่โอ้โห ถ้าว่าจริงคือยิ่งหยุดไม่ได้ <laughs> ยิ่งหยุดไม่ได้มีทีมงานเราหลายๆท่านนะครับก็ใช้ข้อมูลตรงนี้แหละ เฮ้ยโครงการนี้เข้ามานะครับโครงการเดิมเขามีอยู่แล้วนะครับเจ้าถิ่นเขามีอยู่แล้วต่างๆนานาเขาขายดี ทีมงานเราใช้ข้อมูลตรงนี้แหละในการเขาเรียกว่ารีบเร่งโปรเจกต์ ก็เขาขายดีไง นะครับยิ่งเขาขายไม่ดี นะครับเราก็ยิ่งยิ่งต้องวางแผนใหม่ เห็นไหมแต่คนส่วนใหญ่ไม่คิดอย่างนั้นโอ้โหเขาขายดีเขาขายไปหมดแล้วนะครับเขาเอาลูกค้าไปหมดแล้วชอบคิดอย่างนี้ ไม่เอานะครับมันเป็นหลักฐานให้เราเห็นว่าเขาขายดีขายไม่ดีไงเราจะได้วางแผน step ต่อๆไปได้อย่างถูกต้องอย่างชัดเจนและตรงที่สุดโอ้โหข้อดีข้อนี้มันคือสุดๆเลยนะข้อดีข้อนี้เนี่ย แต่ถ้าวันนี้เราอยู่ๆไปเลยโดยที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อนเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าเล็กเจ้าใหญ่ต่างๆนานา เหมือนเราเขาเรียกว่าเหมือนเราไปอาจจะไปคำเองนะไปคำทางเองเหมือนกันนะครับ อ่าข้อนี้สำคัญมากๆนะครับข้อดีข้อที่สองข้อดีข้อที่สอง เมื่อลูกค้ามาก็เจอเราด้วยข้อดีข้อนี้ ข้อดีข้อนี้ตอนที่ตอนที่ผมมาขามทะเลสอนะครับตอนที่แรกโครงการยังไม่ได้เยอะมากส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในเมืองแต่ว่ามันก็เป็นพื้นที่ใกล้ๆกันนั่นแหละ พอทีนี้พอเข้าปีที่สองโครงการอื่นมาเยอะแยะมากมายอ่าโครงการห้าสิบหลังหกสิบหลังเริ่มมาเร็วๆนี้เป็นร้อยหลังเริ่มที่จะมา บางครั้งเราก็เผลอนะบางครั้งเนี่ยเราก็เผลอแล้วก็ลืมคิดเรื่องนี้ไปนะ นะครับมีพี่ที่น่ารักท่านหนึ่งบอกว่า อ่าคุณเดียวอ่ะทำไว้ดีอยู่แล้ว นะครับคุณเดียวทำไว้ดีอยู่แล้วยิ่งเขามานะครับลูกค้าก็ยิ่งต้องผ่านมามากขึ้น คนก็มีโอกาสได้เห็นสินค้าและบริการของเรามากขึ้นมากขึ้นเห็นบ้านของเรามากขึ้น นะครับลูกค้ามาก็เห็นเราด้วยโอ้โหผมเอ้ยเฮ้ยเราลืมเรื่องนี้ได้ยังไง ส่วนใหญ่เราชอบคิดว่า เฮ้ยถ้าเขามาแล้วเราจะขายได้เหรอนะครับเราทุนไม่หนาเท่าเขาเราทำไม่ดีเท่าเขาเราสายป่านไม่เยอะเท่าเขาต่างๆนานาเราชอบคิดถึงในจุดด้อยของตัวเองตลอดเวลาทั้งๆที่ในยุคปัจจุบันนี้เรามีจุดเด่นโคตรเยอะ และจุดเด่นที่เจ้าใหญ่นะหรือว่าเจ้าเดิมในพื้นที่ถ้าว่าจริงๆคือยังทำได้ไม่ดี และผมเคยบอกไปแล้ว อะไรจำได้ไหมโอ้โหสุดๆนะครับเป็นสิ่งที่เราเป็นโอกาสของพวกเราอย่างมหาศาล ข้อที่สองเพราะในการที่เขามาลงทุนในพื้นที่นะครับเขาจะต้องทำการตลาดทำการประชาสัมพันธ์โฆษณาต่างๆโอ้โหซื้อโฆษณาจัดเต็มเลย ป้ายเพียบ ไปออกบูธต่างๆนี่คือเขาใน step ของการที่เขาทำการตลาด เวลาลูกค้ามา เขาก็มีโอกาสได้เห็นเราด้วยเข้าใจไหม นะครับโดยเฉพาะในในสื่อออนไลน์นะถ้าใครเข้าใจ key keyword การที่เราค้นหาอะไรที่มันคล้ายๆกันมันเหมือนกันมันใกล้เคียงกันมันจะมาเด้งขึ้น ไม่เม็ดไอ้ไม่เพียงแต่ในโลกออฟไลน์ในโลกออนไลน์ก็ยังอุตส่าห์ไปเด้งขึ้นด้วยเนี่ยแต่เราไม่ได้เด้งขึ้นเพราะว่าเราเป็นรองใครนะ เราไม่ได้เด้งขึ้นเพราะเราเป็นรองใครเราเด้งขึ้นเพราะว่าเราทำคอนเทนต์โคตรเจ๋ง โอเคนะครับ นะครับแล้วมันมี key อะไรบางสิ่งบางอย่าง อ่าข้อดีข้อที่สองคือลูกค้าที่มาไม่ว่าจะมาจากการตลาดของเขาจากการยิงโฆษณาของเขาจากสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆของเขาจากการออกบูธของเขาต่างๆนานาโดยรวม เมื่อเขามาในพื้นที่เขาเห็นเราด้วย โอเคไหมครับ มันทำให้เราทำการตลาดน้อยลงไหม อาจจะน้อยลงแต่ใน step ของเราคือเราไม่ได้มองว่าเราจะต้องทำน้อยลงเราก็ทำในเส้นทางของเราในช่องทางของเราอย่างเต็มที่ แต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เป็นโอกาสดีๆที่ลูกค้ามามากขึ้น ยังไงก็ต้องมามากขึ้นอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะอ่าถ้าเส้นยกตัวอย่างถ้าเส้นทางเส้นนี้เมื่อก่อนไม่ได้มีโครงการอะไรเลยไม่ได้มีธุรกิจอะไรเลยไม่ได้มีใครมาลงทุนอะไรเลย การสัญจรก็ในระดับหนึ่งครับ วันนี้มีคนมาลงทุน นะครับมีคนมาทำธุรกิจ มีคนมาพัฒนาการสัญจรของคนไม่ว่าจะเป็นคนในพื้นที่หรือว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายหรือว่าพวกอะไรช่างผู้รับเหมาต่างๆยังไงก็เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าเราอาจจะอยู่ ตามตอกซอกซอยยังไงก็มีโอกาสได้เห็นเราบ้างเชื่อไหม ยังไงก็มีโอกาสได้เห็นเราบ้างเพราะว่าออนไลน์มันสัมพันธ์กันด้วย นี่คือสิ่งที่ดีมากๆนะ อ่าให้เขามาเลย <laughs> ให้เขามาเลยให้เขาขยายเลยนะครับเพราะลูกค้าเวลามาก็มาเจอเราด้วยโอ้โห แล้วเรามีข้อดีข้อเด่นอีกเยอะมากๆที่ผมอยากที่จะบอกให้ทีมงานเราอ๋อเออจริงด้วยเออใช่ เห็นไหมครับ อ่าของตลาดและ Enjoy Home นี่นะครับขอให้ทีมงานเราทุกๆคนได้จับจองน่านน้ำนะครับได้จับจองน่านน้ำของตัวเองอย่างชิลๆสบายๆนะครับเป็นกำลังใจให้ ข้อดีข้อที่สามข้อดีข้อที่สามมันคือโอกาสที่ดีของเราที่จะได้โชว์ความแตกต่าง ความแตกต่างในความหมายไม่ใช่หมายถึงว่าโอ้โห รูปบ้านที่มันแสดงถึงความเป็นตัวตนของเราแตกต่างแบบที่เรา ชอบอยู่คนเดียว กลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายไม่สนใจไม่ใช่ความแตกต่างอย่างนั้นนะ นะครับข้อดีข้อที่สามกรณีที่มีโครงการใหญ่ๆโครงการอื่นอยู่ในพื้นที่ที่เราลงทุนหรือที่เราสนใจจะลงทุนข้อดีข้อที่สามคือมันคือโอกาสที่เราจะได้โชว์ความแตกต่าง ในเรื่องของการบริการมันคือความแตกต่างนะครับ ในเรื่องของการที่เราคือเจ้าของโครงการที่คุยกับลูกค้าเองโดยตรงนี่คือความแตกต่างที่ประเมินค่าไม่ได้ ในเรื่องของคุณภาพงานที่เราควบคุมดูแลเองนี่คือความแตกต่างในเรื่องของการดูแลในเรื่องของการบริการต่างๆที่เราสามารถ สื่อสารแล้วก็ตัดสินใจได้เลยทันทีตอนนั้น นี่คือความแตกต่างสูงสุด แล้วที่สำคัญคือในเรื่องของการปิดการขาย นี่คือความแตกต่างที่เราสามารถจัดได้เลย ดีไหมครับ มันเป็นโอกาสดีมากๆที่กลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายจะมาในพื้นที่ ที่เราสนใจลงทุนมากขึ้นมากขึ้นเพราะโครงการอื่นๆเข้ามาลงทุนมากขึ้นก็จะต้องมีการหมุนเวียนโอ้โหนะครับไม่ว่าจะเป็น เศรษฐกิจต่างๆการสัญจรของคนในพื้นที่ต่างๆเยอะแยะมากมาย นะครับมันทำให้เราได้โชว์ความแตกต่างคุณภาพงานที่ดีกว่าการบริการที่เจ๋งกว่าการสื่อสารที่ชัดเจนกว่านะครับการตัดสินใจที่ now และตัวตนของเราที่สามารถดูแลลูกค้าได้โดยตรงเลยครับ ท่านเจ้าของโครงการใหญ่ๆนะครับท่านไม่มีเวลาที่จะมาดูแลลูกค้าโดยตรงขนาดนี้นะครับมันคือโอกาสของพวกเราโดยตรงนะครับ นี่คือความแตกต่างที่ประเมินค่าไม่ได้หาอะไรเปรียบไม่ได้เลยนะครับ โอเคนะวันนี้เราคือเจ้าของโครงการที่คุยกับลูกค้าเองพาลูกค้าดูบ้านเองนะครับอธิบายกระบวนการขั้นตอนต่างๆให้กับลูกค้าเองติดต่อส่วนงานราชการเอง นะครับรวบรวมเอกสารของลูกค้าเองจัดโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้าเองพูดจาสื่อสารเป็นพี่เป็นน้องกันให้กับลูกค้าเอง ดีขนาดไหนแล้วนี่คือความแตกต่าง หลายๆคนชอบคิดว่าความแตกต่างคือบ้านที่ เป็นสไตล์ของเรา อะไรล่ะ ความแตกต่างในเรื่องของต้นทุนในเรื่องของงบประมาณ นะครับในเรื่องของอะไรล่ะ ความเป็นแบรนด์น้องใหม่อะไรต่างๆนานาเนี่ย อันนั้นคืออาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินทุนมากจนเกินไป ไม่ใช่ประเด็นนั้นเราอยากที่จะโฟกัสในเรื่องของตัวเราเองที่เราได้สื่อสารกับลูกค้า ชัดเจนนะครับ อ่าเมื่อลูกค้ามาก็สามารถที่จะปิดการขายได้เลยโดยตรงอ่าข้อสี่ข้อแตกต่างข้อข้อดีข้อที่สี่นะครับข้อดีข้อที่สี่นะครับคือ เขาทำราคาตลาดไว้ดีอยู่แล้วข้อนี้คือความสุดยอดมากๆ ถึงแม้ว่าจะมีสิ่งหนึ่งเขาเรียกว่าศักยภาพของโครงการ ศักยภาพของโครงการราคาประเมินของโครงการถ้าว่าจริงๆคือมันก็จะมีความแตกต่างกับราคาประเมินของอ่ากรณีที่ยังไม่เข้าสู่กระบวนการจัดสรรหรือว่ารายย่อย บ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ยังไงก็อ้างอิงได้อยู่ดีเข้าใจไหมครับ ยังไงก็อ้างอิงได้อยู่ดีเพราะมันก็เกี่ยวข้องกับงบประมาณเกี่ยวข้องกับทุนในการพัฒนาคล้ายๆกัน อ่าแต่ว่าบางตัวที่เขาจัดให้ในส่วนของโปรเจกต์ใหญ่โครงการใหญ่นะก็ ส่วนของเขาไปแต่ในส่วนของเรายังไงเราก็อ้างอิงได้อยู่ดี ถ้าในพื้นที่ใดมีโครงการใหญ่ๆ นะครับ อยู่ในพื้นที่ที่เราสนใจจะลงทุนอยู่แล้วแล้วเราเริ่มต้นจากหนึ่งหลังเริ่มต้นจากหนึ่งเฟสอยู่ในพื้นที่ที่มีเจ้าเดิมเจ้าใหญ่อยู่แล้ว ต้องขอบคุณเลยครับเพราะราคาตลาดเขาทำไว้ดีมากบอกไว้เลยครับ บอกไว้เลยทำไว้ดีมาก ยังไงเขาก็อิงกันอยู่แล้ว นะครับยกตัวอย่าง Enjoy Home เฟสห้านะเฟสห้านะอันนี้ไม่ใช่เฟสหกนะเราให้เห็นภาพชัดๆคือเฟสห้าเนื้อที่เจ็ดสิบตารางวาสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องครัวขนาดใหญ่สองที่จอดรถเท่าจริงคือจอดรถได้สี่คันนะครับ สองคันคู่แล้วก็ต่อท้ายอีกสองคัน ได้สี่คันอย่างน้อย รวมพื้นที่ใช้สอยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าตารางเมตร ถ้าเป็นโครงการจัดสรรเนี่ยประมาณสองล้านแปด สองล้านเก้า เผลอๆบวกที่ส่วนต่างไปสามล้านสอง ของเรา สองจุดสามเก้า อ่าแปดสิบ ตารางวา สองจุดห้าเก้า ราคาประเมินยังไงก็ถึง เห็นไหม เพราะเวลาเราตั้งราคาเราได้ทำการสำรวจตลาดแล้วเรามีกระบวนการมีตัวเลขมีอะไรที่มันจะเป็นสัดส่วนมันชัดเจนอยู่แล้ว แต่ข้อดีคือราคาตลาดที่โครงการเขาทำไว้ก่อนหน้านี้ โอเคดีมากๆขอบคุณเลย อ่านะครับและเราอย่าไปใช้จุดเขาเรียกว่าจุดด้อยของการทำธุรกิจรุ่นเก่านะห้ามใช้เป็นขาดจุดด้อยของการทำธุรกิจรุ่นเก่าคือการตัดราคากัน no นะครับให้อยู่ในราคาที่เหมาะสมอ่าแล้วก็จัดโปรโมชั่นโปรโมชั่นของเราไปดีกว่า แต่นะไม่งั้นจะแทบจะไม่เหลืออะไร อย่าลืมเราเริ่มต้น ถ้าเราไม่ได้ส่วนต่างตามเปอร์เซ็นต์ตามอัตราส่วนของธุรกิจประเภทนั้นๆมันจะมีค่าใช้จ่ายแฝงตามมา และเราสายป่านไม่ได้ยาวอยู่ยาก โอเคนะครับบางคนสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วไปเฮ้ยแล้วส่วนต่างมันอยู่ไหนวะก็มีเหมือนกันต้องเข้าใจประเด็นนี้ด้วยนะครับ ข้อดีข้อที่สี่ของการที่มีโครงการใหญ่อยู่ในพื้นที่คือเขาทำราคาตลาดไว้ดีมากต้องขอบคุณเลยนะครับสวัสดีครับพี่ต้อยสวัสดีครับเดอะบิ๊กสวัสดีครับคุณเต้ สวัสดีทีมงานเราทุกคนนะครับผมนะครับสวัสดี เจ๊หมวยด้วยนะครับขอบคุณมากๆสวัสดีคุณวีรศักดิ์นะครับแวะเวียนมาทักทายกันก่อนนอนในค่ำคืนนี้นะครับว้าวสุดยอดสุดยอดนะครับ ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปแล้วนะ มันเป็นยุคของพวกเราแล้วเนี่ย ข้อดีข้อที่ห้าข้อดีข้อที่ห้า ถ้าเราทำไว้ดีถ้าเราทำดีนะ ลูกค้าเลือกเราครับจำไว้ ข้อดีต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ย หลักๆคือมันทำให้กลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายในพื้นที่มีความคึกคักมากยิ่งขึ้น มีโอกาสได้เห็นเรามากยิ่งขึ้น นะครับหัวใจสำคัญคือเราจะต้องทำไว้ให้ดี พอก็เห็นเขาจะเห็นความแตกต่างเขาจะสัมผัสได้แล้วเขาจะเลือกเรา เหมือนอย่าง Enjoy Home นะครับเหมือนอย่าง Enjoy Home นะครับที่เราตั้งใจดูแลบริการนะครับสร้างผลงานออกมาให้ดี นะครับมีอะไรแล้วก็ แก้ไขปรับปรุงต่อๆไปให้มันดีขึ้นดีขึ้น ลูกค้าก็ให้การตอบรับดีมากๆถึงว่าจะมีโครงการอื่นๆเยอะแยะมากมายแต่ถ้าเราทำไว้ดีแล้วถ้าเราทำดีทำดีไม่ไม่เพียงแค่ในเรื่องของสินค้าและบริการมันคือการมันคือตัวเราเองด้วย มันคือตัวเราเองด้วย นะครับผมถึงบอกกับทีมงานเรามาโดยตลอดห้ามมีเจ้าของโครงการนะครับเจ้าของโครงการห้ามมีทัศนคติลบๆแย่ๆกับลูกค้า เป็นอันขาดกับเจ้าของบ้านเป็นอันขาด นะครับไม่ว่าจะเป็นยังไงเราจะต้องเขาเรียกว่ามองในมุมมองที่ดีเสมอ ไม่งั้นมันจะเขาเรียกว่ามันจะสื่อมาในในบางสิ่งบางอย่าง ที่ถ้ามันเสียแล้วแทบที่จะเอาคืนไม่ได้เลยครับความรู้สึกของคนเราเนี่ย สำคัญมากๆนะสำคัญมากๆนะครับอ่าข้อห้าถ้าเราทำดีไม่ว่าจะเป็นสินค้าและบริการและโดยเฉพาะในส่วนของตัวเราเอง ลูกค้าเลือกเราแน่นอนข้อนี้คือข้อดีสุดยอดมากๆเพราะยังไงแล้วขายได้ ถึงแม้ว่าจะมีโครงการใหญ่ๆนะครับมีโครงการจัดสรรขนาดใหญ่มีเขามีทุนหนามีเงินสายป่านยาวอะไรก็แล้วแต่แต่ยังไงแล้วก็ยังไปต่อได้ เพราะเรารู้ไง นะครับเพราะเราเข้าใจไง อ่าแถมอีกหนึ่งข้อข้อที่หกนะครับแถมหนึ่งข้อข้อที่หกคือ ตอนนี้ลูกค้ารู้หมดแล้ว ข้อนี้หลายๆคนยังไม่เก็ต นะครับข้อดีข้อที่หกแถมให้นะครับเมื่อมีโครงการใหญ่อยู่ใกล้พื้นที่ที่เราสนใจลงทุนข้อดีข้อที่หกคือณปัจจุบันนี้กลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเขารู้หมดแล้วครับ เขารู้อะไร เขารู้ว่าอะไรสมควรไม่สมควรอะไรดีไม่ดีอะไรคุ้มค่าไม่คุ้มค่าอะไรโอเคไม่โอเค หน้างงหน้างานเดี๋ยวนี้โอ้ยเขาดูออกหมดแล้วครับข้อมูลต่างๆที่เขาสามารถค้นหาได้อย่างรวดเร็ว ความแตกต่างเขาสามารถค้นหาได้อย่างรวดเร็ว นะครับแค่เพียงแค่ลูกค้าหรือว่าคนที่สนใจอยากที่จะมีบ้าน แวบมาดูไลฟ์ผมสักไลฟ์สองไลฟ์ที่ผมพาไปดูหน้างานไปตรวจสอบดูกระบวนการขั้นตอนนี่ แค่นี้เขาก็รู้เยอะแยะมากมายมหาศาลแล้วครับ ส่วนต่างต่างๆค่าใช้จ่ายต่างๆการดูแลการบริการต่างๆความปลอดภัยต่างๆโคตรแตกต่างยกตัวอย่างให้เห็นภาพ นะครับกรณีส่วนต่างส่วนต่างของที่ดินปกติเขาจะเริ่มต้นที่ห้าสิบตารางวาอ่าปกติเขาจะเริ่มต้นที่ห้าสิบตารางวาพอส่วนต่างเขาจะคิดเป็นตารางวา หมื่นห้าหมื่นแปดสองหมื่นสองหมื่นห้า ทั้งทั้งที่อยู่ใกล้ๆกันแถวๆนี้แหละ เห็นไหมครับ แต่ของเราเราแบบเหมายกแปลง เราพิเศษในราคานี้ในโปรโมชั่นนี้ ลูกค้าเขารู้เรื่องพวกนี้หมด อ่าเรามีการดูดูแลมีการบริการอ่าเกี่ยวกับขยะ นะครับความปลอดภัยต่างๆเราจัดให้เหมือนกัน ลูกค้าเขารู้เรื่องนี้หมดแล้ว เก็ตไหมครับ นี่คือโอกาสของพวกเรานะ ใครที่มองว่ามีเจ้าใหญ่อยู่ในพื้นที่ ฉันคงเกิดไม่ได้หรอกฉันคงจับจองหน้าน้ำไม่ได้หรอกนะครับเราอย่าไปคิดว่าเราจะแทรกเขาเป็นตัวเล็กๆแทรกเขานะ no ไม่เอา เราก็สามารถพังงาดได้เหมือนกันจำไว้ ทำไมเราจะต้องไปอยู่แบบแทรกๆอยู่แบบรีบๆอยู่แบบเหี่ยวๆด้วย สมมติมีเจ้าใหญ่อยู่สองเจ้าแล้วเราทำไมจะต้องไปให้เขาบีบอยู่แบบแทรกๆน้อยๆนี่ไม่เอา ไม่เท่ไม่สง่าผ่าเผย เราก็สามารถพังงาดและก็ยิ่งใหญ่ได้เหมือนกันจำไว้ แต่เราไม่ได้ไปอวดเบ่งไม่ได้ไปอวดเก่งไม่ได้ไปโอ้อวดหรือว่าไม่ได้ไปทำอะไรที่อ่ามันดูไม่ดีไม่โอเคไม่ใช่ ภายในใจลึกๆของเรา เราจะต้องเชื่ออย่างหมดใจว่าฉันก็สามารถที่จะเติบโตยิ่งใหญ่ได้เหมือนกัน แต่การเริ่มต้นของเราตอนนี้เริ่มต้นจากหนึ่งหลัง เริ่มต้นแบบกระบวนการที่ยังไม่เข้าสู่กระบวนการจัดสรรก้าวแปลงลงมาเราก็ใช้จุดเด่นนะครับข้อดีที่เรามีอยู่เนี่ยในการขยับขยายไปทีละนิดทีละนิด ไม่ใช่กลัวทุกเรื่องคิดแต่ว่าเป็นไปไม่ได้นะครับคิดแต่ว่าเขาใหญ่คิดแต่ว่าเขา ดีกว่าต่างๆนานาไม่เอา อ่าขึ้นเฟสสองแล้วค่ะเย้ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ จองรัวรัวโอนรัวรัวสุดยอดมากๆนะครับในวันที่ชีวิตเราโคตรเปลี่ยนแปลงและก็แตกต่างคือวันที่คุณตัดสินใจเอาจริง จำไว้ ในวันที่เรานะครับในวันที่ชีวิตเราโคตรเปลี่ยนแปลงแล้วก็แตกต่างคือวันที่เราตัดสินใจเอาจริง แต่ถ้าเราตัดสินใจแต่ไม่เอาจริง ก็ยังรู้สึกว่าฮึก อ่าเหมือนฮึกเหิมขึ้นมาหน่อยนึงแล้วก็อ่อนไปแต่วันไหนที่เราตัดสินใจเอาจริงแบบสุดๆแล้ว อยู่เฉยๆไม่ได้อีกต่อไปครับ เหมือนที่ผมบอกกับทีมงานเรามาโดยตลอด ชีวิตแบบเก่าไม่เอาแล้วเว้ย รับไม่ได้ทนไม่ได้ นะครับ จำคำพูดของลิซ่าได้ไหม คุณไม่เจ็บใจเหรอ โอ้โห คือเขาอยากที่จะผลักดันให้คนไทยยิ่งใหญ่เขาอยากที่จะผลักดันให้คนไทยให้ประสบความสำเร็จเขาอยากที่จะผลักดันคนไทยให้พัฒนาตัวเองเขาอยากที่จะบอกว่าคุณก็สามารถทำได้อะ ทำไมคุณไม่ทำให้ดีกว่านี้ทำไมคุณไม่สุดๆกว่านี้ คุณไม่เจ็บใจเหรอ คนที่คุณรักคนที่บ้านคนทั้งประเทศรอชมคุณอยู่ รอชมคุณบนเวทีใหญ่อยู่โอ้โหสุดๆนะ ประเมินค่าไม่ได้ คำพูดนี้เป็นเหมือนตัวแทนของคนทั้งประเทศของคนทั้งโลกเลย นะครับบอกกับทีมงานเราทุกๆคนว่าเราก็สามารถยิ่งใหญ่ได้เหมือนกัน เราไม่เจ็บใจเหรอที่ปล่อยให้ตัวเองอยู่ไปอย่างนี้ไปวันๆเนี่ยเราไม่เจ็บใจเหรอ คุณรับได้เหรอ ใช่ไหมครับ โอเคนะอ่าข้อดีนะครับเมื่อมีโครงการใหญ่ๆอยู่ในพื้นที่ที่เราสนใจจะลงทุนโอ้โหเยอะแยะมากมายแถมให้อีกข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นข้อที่เราจะต้องเก็ตข้อหกที่ว่าเมื่อกี้นี้ซึ่งเป็นข้อที่เราจะต้องเก็ตนะ ตอนนี้ลูกค้าเขารู้หมดแล้วครับเนี่ยเลยหลายคนยังไม่ทันลูกค้าเลย นะครับพัฒนาตัวเองโดยด่วนขอเป็นกำลังใจให้ท่านเจ้าของโครงการทุกๆคนนะครับสวัสดีครับคุณสกียาคุณเต้ทีมงานเราทุกๆคน นะครับอะไรที่เราทำได้ดีที่เราโดดเด่นที่เราเก่ง พัฒนาตรงนั้นแล้วขยายผลขยายผล โฟกัสตรงนั้นอะไรที่เราไม่เก่งไม่ดีไม่โอเคไม่ต้องไปโฟกัสมัน cancel ชัดเจนนะ อย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มต้นจากหนึ่งหลังก็ได้สวัสดีครับพี่โจนเพิ่งเข้ามาหรือเปล่านะครับจะจบไลฟ์พอดีสั้นๆง่ายๆเพื่อทีมงานเราจะได้ไปเขาเรียกว่าโฟกัสเป้าหมายของตัวเองต่อไป โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันในไลฟ์ต่อๆไปผมโค้ชเดี่ยวจากเพจโค้ชเดี่ยวสร้างบ้านให้ขายดีหนึ่งปีร้อยล้านพรุ่งนี้โอนหนึ่งหลังนะครับพักผ่อนเร็วๆแบบชิลๆพรุ่งนี้จะได้ไปหอบเงินล้านสักหน่อยแล้วเจอกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะให้น้องเบสน้องบอสหอบเงินล้านแล้วส่งต่อพลังดีๆให้กับทีมงานเราทุกๆคน นะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย